ฮอดแล้วค่ะ ฮอดแล้ว เบิ่ง พี่น้องก่อกระสะ ก่อกระสะ มันธรรมชาติมากเลยค่ะทุกคน ค่ะก่อกระสะ ค่ะ สิลงไปไอ้สงครามค่ะสงครามคนละทาได้ที่แม่น้องไปมองนี้ว่าทากวางว่าสิ สิพาไปเบิ่งค่ะสงคราม ท่ากว้างคักว่าซั่น โอ้ยแม่น้อยกินข้าวบ่ทันได้กินน้ำอยู่ เขาว่าเขาเสียวโทรศัพท์เขาไว้รถ เก็บโทรศัพท์ไว้ในรถพะนะ แล้วแม่น้อยขออนุญาตขอตัวก่อนแป๊บหนึ่งหั่น ขอทำคลิปก่อนนะคะเพื่อนๆโอ้ยสงครามค่ะสงคราม ท่ากว้างอีหลีค่ะพี่น้อง ท่ากว้างเนี่ยค่ะท่าบ่ห้อมค่ะ นี่ ค่ะทุกคน อุ้ยอันนี้เขาเรียกว่าสงครามนะคะเพื่อนๆ สงครามค่ะ เดี๋ยวผู้หากินตึกแห แหป่าปั้นบ่ตา แหป่าปั้นบ่ เออ บ่ แหป่าปั้นสั่นป่าปั้นนี่คือป่าหากล้วยที่พี่น้อง อันเพิ่นละว่าเอิ้นว่าป่าปั้นมันถือสะดุ้งถึงหยังมันหมุนมันปั่นเนาะค่ะ ค่ะมีฮอดเรือหากินกับพี่น้องค่ะ อุ้ย สวยงามมากเลยค่ะ อันนั้นนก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  ลุบเข้าไปใส่แล้วโอ้ สวยงามมากเลยค่ะอุ้ย เอา มาแล้งคุณเด้อพี่น้อง ค่ะเอาบรรยากาศมาให้ชมมาแล้งจังเบิงกันนะคะว่าแม่น้อยสิได้บ่ สวยๆมาแม่น้อยบ่ได้จับเด้อค่ะโทรศัพท์พุ่นเด้อตอนแลงไปขึ้นรถพุ่นละเด้อจังสิได้เห็นแม่น้อยเด้อ โอ้ยค่ะสงคราม ปลากระสะค่ะปลากระสะโพดโพ ค่ะ เป็นอะไรที่น่าทึ่งเลย ค่ะอยู่กับธรรมชาตินะคะพักธรรมชาติบำบัด ธรรมชาติบำบัดแม่น้อยมักจังซี่เด้อค่ะ มักธรรมชาติ หาอยู่หากิน ได้ หากินแน่หาเงินนำ พ่อได้ใช้ได้สอยเนาะค่ะคันบ่มีเงินก็อยู่บ่ได้ ค่าน้ำค่าไฟฌาปนกิจพี่น้องค่ะ เออ หาแล้วปฏิมาซื้อแต่กินหลายก็บ่ไหวค่ะหาปลากินน้ำค่ะพี่น้อย บ่ได้อยู่ซื่อๆจักมื้อนี้ว่าสิพักผ่อน กวาดเฮียนกวาดซันถูเฮียนสู่ซ่านเมียนหยังว่าซั่นคิดว่า โทรศัพท์แต่งแต่เช้าๆพุ่นพี่น้องโพดโพดใส่เพื่อนแม่น้อย บ่ยอมบ่ยอมให้อยู่บ้าน เอาลงเลยลงเลยแต่ว่ามันก็สิตื่นแต่ตึง เจ้าของใส่เกิบหยังมามันต้องใส่เกิบไปเออไปทางนี้ล่ะ เกิบแต่นี่มันมื่นมึงดูขี้ตาฟังอันบ่ได้ต้องใส่เกิบบูทเด้ อันเพราะว่ามันน้ำมันขึ้นมันลงอยู่ว่าเซา เออ นี่ละ ซิดไปนี่ละ เออ โอ้ ลงไปอีก อ่ะ ผู้เอาเบ็ดซิดมา เหยื่อหยังก่อวะ เหยื่อหมัก เอาลองเบิ่ง มันคือของพ่อตาผ้าบ่ ตาผ้าเหยื่อหมักของเรานี่โอเคอยู่เด้ จ้ะ เอาจบคลิปนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากมาย ขอบใจมากๆ นะคะ เพื่อนๆ ทุกคน ที่อยู่ด้วยกันจบคลิปค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ